บาทนะครับผม หนึ่งบาทที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเนาะ นี่ครับ เป็นเนื้อเงินเหมือนกันนะครับ นะครับผมอ่านี่เฟืองนะครับ มีเหรียญบาทนะครับมีหนึ่งเฟืองนะครับ นะครับผม ก็เป็นเหรียญที่ทรงคุณค่าครับถือว่าเป็นเหรียญโบราณนะครับอีกห้าปีสิบปีเงี้ย ท่านก็หาไม่เจอแล้วครับ หายาก เพราะว่า ก็จะใช้เงินดิจิตอลกันผมว่านะ ในอนาคตข้างหน้า ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้ก็เห็นสแกนกัน เห็น คิว อาร์ Code กัน นะ ทำธุรกรรมทางมือถือทั้งนั้น โอนเงินจ่ายนู่นจ่ายนี่ ผ่านธุรกรรมทางมือถือ โดยใช้ตัวเลขอะตัวเลขทางดิจิตอลนะครับ